สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐนิชา เดชะรัศมี วันนี้จะมาเล่าประวัติข้าวแรมฟืนประจำจังหวัดเชียงรายกันค่ะ ประวัติข้าวแรมฟืน ข้าวแรมฟืนหรือข้าวแรมคืนเป็นอาหารถิ่นของไทยใหญ่ไทยลื้อ และได้กลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงราย มีทั้งแบบที่ทำมาจากข้าวเจ้าและแบบที่ทำมาจากถั่วลันเตาหรือถั่วลิสง ซึ่งสามารถรับประทานได้หลากหลายรูปแบบ โดยมักมีการใส่วัตถุดิบพื้นเมืองและผักนานาชนิดเข้าไปในเมนูด้วย จนทำให้ข้าวแรมฟืนนั้นเป็นจานโปรด และเป็นจานที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย ข้าวฟืนยำแบบดั้งเดิม เป็นการนำข้าวแรมฟืนที่เซ็ตตัวแล้ว มีลักษณะเป็นแป้งนุ่มๆ เด้งๆ รสชาติหอมมัน มาคลุกเคล้าด้วยเครื่องยำต่างๆ ประกอบด้วย น้ำสู่หรือน้ำส้มสู่ที่หมักจากน้ำตาลเชียงตุน น้ำมะเขือเทศ เพิ่มรสชาติสมผัสด้วยถั่วลิสง กระเทียมเจียว งาบด พริกขั่ว น้ำมันผักชี นิยมกินคู่กับผักต่างๆ เช่น กะหล่ำปลี ถั่วฝักยาวลวก ผักดอง ข้าวฟืนอุ่น เป็นการนำข้าวแรมฟืนที่ยังอุ่นๆ มีลักษณะคล้ายซุปถั่ว ราดลงไปบนเส้น นิยมเป็นเส้นข้าวซอยโรยหน้าด้วยถั่วลิสง กระเทียมเจียว ผักชี กินเป็นอาหารเช้าคล้ายๆ กับโจ๊ก เป็นอาหารที่เหมาะมากในเช้าวันที่อากาศเย็นๆ ข้าวฟืนน้ำ ข้าวแรมฟืนน้ำ ข้าวฟืนเย็น เป็นการนำข้าวแรมฟืนที่เซ็ตตัวแล้วมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ ปรุงรสด้วยน้ำที่มีรสชาติออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ซึ่งแต่ละร้าน แต่ละท้องถิ่นก็จะมีรสชาติเฉพาะตัว โดยมากนิยมใส่น้ำมะเขือเทศ น้ำถั่วเน่า กระเทียมเจียว น้ำพริกขั่ว ถั่วลิสงป่นหยาบ ผักชี ได้ทั้งความเฮลตี้และไม่หนักท้องจนเกินไป ข้าวแรมฟืนทอด มีลักษณะคล้ายกับเต้าหู้ทอด ผิวนอกกรอบ ข้างในนุ่ม นิยมกินกับน้ำจิ้มที่มีรสชาติคล้ายน้ำยำข้าวแรมฟืน ด้วยความอร่อยและอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ของข้าวแรมฟืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จึงได้เลือกให้ข้าวแรมฟืนเป็นเมนูอาหารถิ่นห้ามพลาดของจังหวัดเชียงราย ขอบคุณค่ะ